สรุปเหรียญรางวัลซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า อันดับหนึ่ง ไทย สองร้อยสามสิบสาม เหรียญทอง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เหรียญเงิน หนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญทองแดง รวม สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ อันดับสอง อินโดนีเซีย เก้าสิบเอ็ด เหรียญทอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญเงิน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญทองแดง รวม สามร้อยสามสิบสาม เหรียญ อันดับสาม เวียดนาม แปดสิบเจ็ด เหรียญทอง แปดสิบเอ็ด เหรียญเงิน หนึ่งร้อยสิบ เหรียญทองแดง รวม สองร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญ อันดับสี่ มาเลเซีย ห้าสิบเจ็ด เหรียญทอง ห้าสิบเจ็ด เหรียญเงิน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เหรียญทองแดง รวม สองร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญ อันดับห้า สิงคโปร์ ห้าสิบสอง เหรียญทอง หกสิบเอ็ด เหรียญเงิน แปดสิบเก้า เหรียญทองแดง รวม สองร้อยสอง เหรียญ อันดับหก ฟิลิปปินส์ ห้าสิบ เหรียญทอง เจ็ดสิบสาม เหรียญเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เหรียญทองแดง รวม สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ อันดับเจ็ด เมียนมา สาม เหรียญทอง ยี่สิบเอ็ด เหรียญเงิน สี่สิบเก้า เหรียญทองแดง รวม เจ็ดสิบสาม เหรียญ อันดับแปด ลาว สอง เหรียญทอง เก้า เหรียญเงิน ยี่สิบแปด เหรียญทองแดง รวม สามสิบเก้า เหรียญ อันดับเก้า บรูไน หนึ่ง เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน ห้า เหรียญทองแดง รวม เก้า เหรียญ และอันดับสิบ ติมอร์เลสเต หนึ่ง เหรียญเงิน เจ็ด เหรียญทองแดง รวม แปด เหรียญ ไทยเป็นเจ้าเหรียญทองสมัยที่ สิบสี่ และทำลายสถิติตลอดกาลด้วยการได้รับเหรียญทองมากที่สุด สองร้อยสามสิบสาม เหรียญ แซงเวียดนามที่ทำไว้ สองร้อยห้า เหรียญ